พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะนำสยามประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ โดยการเจริญทางพระราชมัยตรีกับชาติตะวันตกนั้น ได้ส่งผลต่อรูปแบบศิลปกรรมในรัชสมัย ทั้งรูปลักษณ์ วัสดุ ประโยชน์ใช้สอย และคติความเชื่อ เริ่มจากทรงโปรดให้สถาปนาพระอภินวนิเวศ เป็นพระราชมณเฑียรใหม่ โดยทรงมีพระราชปรารภว่า ในแผ่นดินของพระองค์ได้มีทางพระราชมัยตรีกับมหานครใหญ่ๆ ทั้งทางยุโรปและอเมริกา ซึ่งมีธรรมเนียมทางการทูตต่างจากสยาม เช่น ให้ความสำคัญกับพระราชทูตมากกว่าพระราชสาร และเข้าเฝ้าด้วยการยืน พระอภินวนิเวศจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมคล้ายกับพระราชวังในประเทศตะวันตก มีพระแท่นราชบัลลังก์อยู่สูงในระดับที่พอเหมาะแก่การยืนเข้าเฝ้า หลังจากมีพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรในพุทธศักราช 2402 ราชทูตฮอลันดาและราชทูตจากประเทศอื่นๆ ได้เข้ามาทำหนังสือสัญญาทางพระราชมัยตรีอย่างต่อเนื่อง พระองค์ได้ทรงโปรดให้เข้าเฝ้าณพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งเป็นท้องพระโรงของพระอภินวนิเวศทุกครั้ง อีกทั้งในส่วนพระราชวังในหัวเมือง เช่น พระนครคีรีที่เพชรบุรี พระราชวังจันทร์เกษมที่พระนครศรีอยุธยา พระนารายณ์ราชนิเวศที่ลพบุรี ก็ทรงโปรดให้สร้างด้วยศิลปกรรมพระราชนิยมเช่นเดียวกัน และยังแพร่หลายไปยังข้าราชการ พ่อค้าคหบดี ที่ได้พากันสร้างบ้านเรือน อาคารพาณิชย์ตามอย่างทั้งในพระนครและหัวเมือง นอกจากนี้ ด้านศิลปกรรมที่เนื่องด้วยพระพุทธศาสนานั้น ก็มีลักษณะทั้งสร้างสรรค์ใหม่และอนุรักษ์ของเดิม เช่น ประติมากรรมพระพุทธรูปที่เคยสร้างโดยอ้างคัมภีร์มหาปุริสลักษณะ ทรงสอบสวนพุทธลักษณะใหม่และทรงโปรดให้สร้างแบบที่ไม่มีพระเกศมาลา ครองผ้าจีบเป็นริ้ว เหมือนกับการครองผ้าของพระสงฆ์ พระพุทธรูปสำคัญที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 จึงมีพระพุทธลักษณะตามพระบรมราชวินิจฉัยทั้งสิ้น งานจิตรกรรม ซึ่งมีการริเริ่มเขียนตามแบบอย่างของตะวันตก มีช่างเขียนที่มีชื่อเสียง คือขรัวอินโข่ง เขียนภาพสามมิติเหมือนจริงด้วยสีฝุ่นอย่างสวยงาม แม้จะเป็นภาพที่ทันสมัยแบบฝรั่ง แต่ก็มีเนื้อหาตามไทยประเพณี มีเรื่องที่เขียนเน้นประโยชน์เพื่อการศึกษามากขึ้น ได้แก่ ภาพปริศนาธรรม ภาพประวัติ พระอริยสาวิกา พระอัครสาวก และภาพพระราชพงศาวดารเป็นต้น ในส่วนที่เป็นศิลปะสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะพระเจดีย์ ทรงมีพระราชดำริว่า พระเจดีย์ทรงกลมแบบสมัยอยุธยามีส่วนทรงสวยงาม โปรดให้ถ่ายแบบมาสร้างเป็นมหาเจดีย์ในพระอารามที่ทรงสร้างหลายแห่ง และทรงอนุญาตให้ราษฎรสร้างวัดตามอย่างพระอารามหลวงได้ ศิลปกรรมอันสวยงามที่เคยตกแต่งพระอารามหลวงจึงได้แพร่หลายมาสู่วัดราช มาจนถึงทุกวันนี้ ศิลปกรรมสยามยุคใหม่ จึงเป็นเอกลักษณ์สยามอย่างงามสง่า เป็นที่ชื่นชมของนานาอารยประเทศจวบจนถึงปัจจุบัน